สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะยายนุ่นกับหนูนี่เด้อค่ะ มื้อนี้ยายนุ่นสิมาแกงเห็ดเด้อค่ะ แกงอีสานค่ะ แกงอีสานมีเห็ดนางฟ้า มีเห็ดหยังอ่ะหนูนี่
เห็ดออรินจี
เห็ดออเรนจียายนุ่นก็บ่ค่อยรู้จักชื่อเห็ดเด้อค่ะรู้จักชื่อแต่เห็ดละโงกเห็ดปวกนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีฟักทองค่ะ ฟักทองแล้วก็มีบวบค่ะ มีบวบค่ะ ใส่บวบน้ำจะมีข่าตะไคร้หั่นแล้วนะคะ ลูกโดดค่ะ อันนี้มีพริกค่ะพริกโขลกไว้แล้วนะคะโขลกใส่หอมใส่กระเทียมแล้วค่ะ แล้วนี้มีน้ำปลาร้าน้ำข้าวเบื่อค่ะ น้ำข้าวเบื่อค่ะ อันนี้มีน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ที่ปรุงรสน้ำปลาค่ะ ก็มีผักนางตู้นะคะผักนางตู้กับชะอมค่ะ ยานางยองแล้วค่ะ ใส่หม้อไว้แล้วค่ะยานางน้ำยานางค่ะ ยองแล้วใส่หม้อไว้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาแกงกันเลยนะคะ อยากกินแกงอีสาน แกงเห็ดวันนี้สิกิน แกงเห็ดอีสานกินแกงแบบบ้านๆเด้อค่ะ แบบบ้านๆยายนุ่นเคยแกงจังซี่ล่ะค่ะ ชอบไผชอบมันเนาะค่ะเนาะ ยายนุ่นก็แกงแต่จังซี่แหละค่ะ แกงอีสานแกงบ้านๆค่ะ
ใส่อะไรคะยายนุ่นใส่อีหยังนั่น
ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปค่ะ อันนี้บ่ได้โขลกแล้วค่ะ อันนี้ใส่เป็นโตไปเลยค่ะ
ใส่ข่า
ข่ากับตะไคร้ค่ะ
ข่ากับตะไคร้ไม่ได้โขลกนะคะ ใส่ <laughs> หั่นแล้วก็ใส่เลยยายนุ่นว่าอย่างนั้นนะคะ แปลให้
อันนี้กับพริกโขลกแล้วค่ะ
พริก
ร่วมกันไปเลยค่ะ
พริกกับอะไรคะ
พริกหอมกระเทียมค่ะ
พริกหอมกระเทียมยายนุ่นว่าอย่างนั้น
บ่ต้องรอน้ำเดือดหรอกค่ะแกงอันนี้ใส่พร้อมกันไปเลยค่ะ เดือดทีเดียวเลยค่ะ
เดือดทีเดียวเลยนะคะ อันนี้เรามีเห็ดออรินจิ
อันนี้ก็ใส่ข้าวเบื่อนะคะข้าวเบื่อค่ะ ยายนุ่นโขลกแล้วค่ะ ใส่น้ำล้างโคกลงไปน้ำ
ข้าวเบื่อ ข้าวสารแช่แล้วก็มาตำ
ข้าวสารแช่น้ำแล้วก็มาตำค่ะ เอาใส่ข้าวเบื่อน้ำค่ะกันแกงเห็ด
ข้าวเบื่อ มันจะได้เหนียวเหนียวใช่ไหมแม่
แต่บ่มีหน่อไม้นะคันมีหน่อไม้นี่โอ้ยแซ่บหน่อไม้นั่นหน่อไม้จังหวัดโน่นนี่บ่มีเลยนี่
แมว ไม่หน่อไม้มันมีที่ตลาด
หายาก
แต่ตลาดนี้ไม่ค่อยมีนะคะ
ตลาดท่าอิฐบ่ค่อยมีค่ะ ตลาดมันน้อยค่ะ
จะไปเหมาตลาดบางส่วนมาพรุ่งนี้
อันตลาดบางซ่อนมีคอนโดหนูนี่อยู่บางซ่อนนั่นโอ้ยแม่นกับข้าวถือแห้งมีแต่กับข้าวอีสาน อยู่คอนโดเพิ่นอยู่บางซ่อน
แต่คอนโดมันคับแคบนะคะ
มาตลาดท่าอิฐนี่บ่ค่อยมีของของก็แพงผักก็แพงค่ะ
ยายนุ่นหั่นฟักทองใหญ่มันสุกช้าไหมอ่ะ
บ่เป็นหยังต้มโดนๆไปเลย
อ๋อ
หน่อยหลายบ่แซ่บ
<laughs> น้อยไรมันเปื่อยไปกับน้ำใช่ไหม เอาใหญ่ๆเล็กๆไม่ ใหญ่ๆยายนุ่นอีกแล้วนะ
ใส่ไปเลย
ใส่ฟักทองลงไปยายนุ่นบอกไม่ต้องรอให้เดือดใช่ไหมยายนุ่น
ต้องรอเดี๋ยวมันเดือดมาสุกเอง
มันไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะ
ไม่มีค่ะใส่แต่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะ
มันจะเป็นแบบว่า
แกงแบบบ้านๆเลยค่ะแกงแบบบ้านๆยายนุ่นเลยนะคะ
มัง
ที่สุรินทร์ยายนุ่นก็แกงอย่างนี้แหละค่ะ ชอบใครชอบมันนะคะคนเรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นข้าวเบื่อมันจะไหม้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ตอนยายนุ่นไม่สบายนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวให้หนูนีทานได้แล้วนะคะ ระหว่างนี้นะคะ
ที่ไปมันเดือด
ปิดไว้ก่อนยายนุ่นบอกปิดไว้ก่อนนะคะ
ไว้ก่อนให้มันเดือด
ให้เดือดโอเคเดือดแล้วนะคะยายนุ่นบอกว่าเดือดแล้ว อ้าวยายนุ่นโซโล่
ใส่เห็ดแล้วนะคะ
ในละภาษาอีสานไปใส่เด้อ
ว่าใส่เห็ดได้ค่ะวันนี้ ฟักทองเปื่อยแล้วค่ะว่าท่านเปื่อยดีดอกกำลังสุกพอดี ใส่อันนี้ลงไปค่ะเห็ดค่ะ เห็ดหลายแห้งกระมังหนึ่งเลยค่ะ บ่ได้กินเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพาะน้ำเขาดอก ตลาดนี่บ่มีขายมีแต่เห็ดจังสี่แหละค่ะ ตลาดท่าอิฐตลาดมันน้อยแล้วก็มีมือหนึ่งเว้นมือหนึ่งมีมือหนึ่งเว้นมือหนึ่งค่ะ
บางซ่อนมีทุกวันเช้าเย็น เสียงสั่นๆ ว้าว
ปิดไหน
นะคะยายนุ่นบอกปุ๊บปิดอีกรอบนึงค่ะ ให้เดือดก่อน อีกรอบนึงใช่ไหมยายนุ่น
ใช่บวบลงไปได้ค่ะ ใส่บวบค่ะ บวบกับฝานใหญ่ๆนี่แหละ ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ น้ำปลาร้าทับพี่หนึ่ง กันบ่อนี้ค่อยใส่อีกค่ะ น้ำปลาด้วยค่ะ พอกันแต่น้ำบ่เข้มค่อยใส่อีก มีปรุงรสด้วยค่ะ ธรรมดาว่ามากินเราแต่ว่าแกง ใส่หน่อยค่ะน้อยนึง
โอ้สีสวยงามมากเลย มีทั้งเขียวทั้งเหลือง ว้าว
ลูกโดดอ่ะ
ลูกโดดของยายนุ่น <laughs> มาพริกกะเหรี่ยงไม่มีนะยายนุ่นเอาพริกจินดามากระโดด
ลูกโดด มี แต่ลูกใหญ่ๆเลย บ่มีพริกหน่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวขอซิมกัน ใส่หมดเลยน้ำปลาร้า
ไม่นัวยายนุ่นบอกไม่นัวนะ <laughs> เอาใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ น่ากินแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ยายนุ่นไม่ได้ทำกับข้าวมาหลายวันแล้ว หนูนี่จะผอมแล้ว
อยากกินแกงอีสานเด้อค่ะมื้อนี้ยายนุ่นแกงอีสานเด้อค่ะ แกงแบบบ้านๆเด้อค่ะบ่มีหยังใส่หรอกใส่แต่เผ็ดกับไอ้นี่บ่มีหมูบ่มีไก่ใส่เด้อค่ะ อยากกินแกงไหม
ว้าว หอมแล้วนะคะทุกท่าน นัวๆเลยค่ะ หอมๆนัวๆปลาร้า เดี๋ยวก็ใส่ชะอมลงไปก็จะ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ แซ่บหรือยังแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว สุกไปเนาะ
สุกแล้ว
โอ้ยผักเฮาสุกแล้ว
สุกแล้วใส่ผัก ชะอม ได้เลยว้าว มื้อเที่ยงอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะทุกท่านคะว้าวว้าว
ใส่ชะอมลงไปแล้วค่ะ
ยายนุ่นไม่สบายประมาณ
เกือบเดือนแหละ
25 วัน วันนี้วันที่27เนาะ25 26 27
ใส่ชะอมเด้อค่ะ
โอ้ น่ากินมากๆเลยนะคะหอ
ใส่ผักนางตูลงไปเด้อค่ะผักนางตูค่ะ
ม นางตูค่ะอีตูไม่ได้นะคะคุณตูผักคุณตูนะ
ผักนางตู
ผักนางตูนะคะ
เอิ้นผักอีตูคำมันหยาบเด้อค่ะต้องเอิ้นผักนางตูเด้อค่ะ
อีตูไม่ได้นะ ไม่สุภาพนะคะยายนุ่นบอก
ใส่หมดดอกหลาย
<laughs> มันเยอะก็เอาไว้ใส่อย่างอื่นนะคะ ว้าว หอมหิวเลยค่ะนี่เลยนะคะ
ไม่ต้องทานข้าวหรอกวันนี้
วันนี้นะคะ
ทานแต่แกงเล่นนี่แหละ
เราทานเมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อสุขภาพของยายนุ่นกับหนูนีเนี่ยนะคะมีใครสนใจไหมคะ วันนี้ไม่ต้องพาข้าวมานะคะเมนูสุขภาพค่ะ
ทานแต่แกงพอ
มาแต่แกงนะมาแต่ตัวและหัวใจนะ
แกงหม้อหนึ่ง
มาแต่ตัวและหัวใจอีกแล้วนะคะแกงร้อนๆใหม่ๆสดร้อนๆโอ้หอมมากๆเลยค่ะโอ้โหยายนุ่นเล็กๆมาใหญ่ๆยายนุ่นอีกแล้วนะคะ มันจะเยอะไปไหมคะ ใบนางตู่นะผักนางตู่ของยายนุ่นจะเยอะไปไหมนะ
พอแล้วสุกแล้ว
หอมมากๆเลยทุกท่านคะสุกแล้วค่ะ หอมหิวเลยค่ะว้าวปิดไฟได้ นะ ไหนตักมาโชว์สิตักมาโชว์หน่อยเอาทัพพีตักมาโชว์หน่อยสิคะ นี่นะคะว้าวมีลูกโดดนะคะลูกโดดเป็นพริกจินดาแดงนะคะ โอ้ น่าทานสุดๆเลยค่ะนะคะเหลืองเขียวโอ้เมนูสุขภาพจริงๆนะคะวันนี้ ข้าวไม่ต้องทานก็ได้นะคะ ว้าวว้าว อร่อยอีกแล้วนะคะวันนี้อร่อยอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้ทานฝีมือยายนุ่นมา27วันเต็มๆวันนี้นะจะเต็มจัดหนักนะคะทุกท่านค่ะมาทานด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยทานด้วยกันเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ หอมๆหิวๆนะคะขออภัยท่านที่ไม่ทานชะอมด้วยนะคะเป็นของโปรดของหนูนุยเองนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วว้าว หอมๆหิวๆ มีทั้งเขียวเหลือง นะคะ เขียวเหลืองแดง <laughs> กีฬาสีเลยนะ เมนูสุขภาพนะคะวันนี้ทุกท่าน น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เห็ดก็มีประโยชน์นะคะฟักทองนะคะ น้ำใบยะนางนะคะปรับฮอร์โมนได้นะคะ ทุกอย่าง healthy หมดเลยนะคะวันนี้ healthy นะคะโอ้โห ว้าวขอน้ำแกงอีกนิดนึงก็ได้นะคะยายนุ่น แกงอีกหน่อยนึงก็ได้นะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะว้าว สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เขียวๆมาหน่อยจ้า สวยแล้วสวยแล้ว โอเคนะคะ มาค่ะเดี๋ยวยายนุ่นจะชิมไหมคะยายนุ่น
อืม
ไม่ชิมเนาะ
โอ้ทันชิม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่นกับหนูนีได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะขออนุญาตทานเมนูเพื่อสุขภาพนะคะมาทานด้วยกันนะคะทุกท่าน